สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กี้อยู่ที่วัดม่วง จังหวัดอ่างทองนะคะ ต้องรีบพูดนะคะ ต้องรีบพูดนะคะ เพราะว่า มีคนอยู่ในวัดเยอะนะคะ กี้ก็เลยหามุมที่จะทำให้เรามาพูดคุยกับทุกคนได้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนมาทำอะไรนะคะ เอาจริงๆนะ ตอนแรกกะว่าจะไปวัดสตือ ไม่รู้ขับรถเลยไปได้ยังไงนะคะ มาถึงวัดม่วงเฉยเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นพระพุทธรูปที่อยู่ข้างหลังกี้ไหม เนี่ยค่ะ หลวงพ่อใหญ่นะคะ หลวงพ่อใหญ่ที่วัดม่วง หลายคนที่เวลามาวัดม่วงเนี่ยนะคะ เขาจะไปยืนกันตรงนู้นค่ะทุกคน เขาจะมาไหว้พระใช่ไหม แล้วเขาจะไปยืนกันตรงปลายพระกรของพระ เห็นไหมคะตรงนั้นอะ ล่าสุดตรงรู้สึกเหมือนจะมีการบูรณะอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ทุกคนดูผมกี้ดิ บนนี้ลมแรงมาก ตอนนี้เรายืนอยู่บนฐานพระทักษิณของพระพุทธรูปนั่งนะคะ ที่วัดม่วงหรือว่าหลวงพ่อใหญ่ ข้อมูลต่างๆก็พูดคุยไปหมดแล้วนะคะ ว่าสร้างทำไม เหตุผลในการสร้างเพราะอะไรนะคะ ก็คร่าวๆอย่างเงี้ยกัน คือเจ้าอาวาสที่วัดเนี่ยค่ะ หลวงพ่อท่านเนี่ย สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์เนี้ยนะคะ เพื่อที่จะเป็น เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ ถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่9นะคะ หลายคนคงรู้แล้วแหละนะคะ ข้อมูลตรงนี้ไม่ได้เป็นเรื่องปิดบังใดๆนะคะ แล้วก็ เวลาที่ใครมาอ่างทองเนี่ย เราจะเห็นพระพุทธรูปองค์เนี้ยนะคะ มาแต่ไกลเลยนะคะ บางคนเขาก็จะไปถ่ายจากข้างหลังพระ เวลาวิ่งรถมาใช่ไหมคะ มันจะต้องผ่านทางด้านหลังใช่ป่ะ จะถ่ายทางด้านหลังพระ ก็จะคือพระพุทธรูปองค์นี้แหละนะคะ กี้ไม่พูดเยอะดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดมีคนเขาเดินขึ้นมานะคะ ประมาณนี้เกรงใจเขา ไม่อยากให้เขามาอยู่ในเฟรมแล้วด้วย แล้วเขาก็คงไม่อยากจะอยู่ในเฟรมเราเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีคนเข้ามาในวัดตลอดเวลา เมื่อกี้ก็มีทัวร์มา2คันรถนะคะ โอเค สรุปวันนี้เราอยู่กันที่วัดม่วงค่ะ
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยๆไล่เดินมาเลยแล้วกันนะคะทุกคน ให้ดูมุมกว้างก่อน นะคะ ว่าในบริเวณวัดจะมีอะไรอยู่บ้าง ทุกคนเห็นพระหลวงพ่อใหญ่ไหม เดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะคะ จุดแรกเดี๋ยวกี้ขอพาเดินเข้าไปใน วิหารก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้คือ วิหาร พระวิหารแก้วรัตนพราหมณ์สุวรรณปานนะคะ ภายในวิหารเนี่ยประดับประดาด้วยกระจกทั้งหลัง แล้วก็ มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ รวมไปถึงสังขารของหลวงพ่อเกษมนะคะ ที่เป็น เจ้าวาด องค์ก่อนนี้ของที่วัดนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นประวัติ ที่ อยู่ทางเข้า ตอนเดินเข้าไปในวิหารจะอยู่ขวามือ นะคะ แล้วก็มีเป็นภาพเก่าๆนะคะ ที่มาที่ไปของ ของวัดม่วงแห่งนี้นะคะว่า แรกเริ่มเดิมทีเป็นอย่างไรมานะคะ มีการก่อสร้างเนี่ยเห็นไหมคะ แต่เดิมก็มีการขุดดินนะคะ สร้างนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้ถือว่า บูรณะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปมากจากที่กี้เคยมาเมื่อหลายปีก่อนนะคะ นี่เป็นการมาครั้งที่2นะคะ ก็ต้องเข้ามาในนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า อยู่ทางด้านหน้าจริงๆแล้วตอนมาจะต้องผ่านอุโบสถก่อน นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันค่ะ พอเดินมาถึงตรงนี้ปั๊บ ทุกคนก็จะเห็นว่า จะมีเป็นลักษณะของ เปรต นะคะ เปรตตัวสูงๆนะคะ มีทั้งเปรตหญิงเปรตชาย แถวๆนี้จะเป็นโซนที่เกี่ยวกับ นรกภูมิอะค่ะนะคะ เป็นคล้ายๆเหมือน การปั้นรูปปั้น เชิงเปรียบเทียบอะค่ะว่า สมมุติถ้าเราทำความผิดใดๆหรือทำผิดศีลอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เวลาที่เราตายไปแล้วก็ โลกหลังความตายเนี่ย ในทางพุทธศาสนาเรามีความเชื่อว่า อยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยเราต้องทำความดีถูกไหมคะ ต้องสร้างความดี ศีลสมาธิปัญญานะคะ ต้องบริบูรณ์พร้อมในขณะที่เราอยู่ในโลกมนุษย์แห่งนี้ หลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ยนะคะ ก่อนที่วิญญาณจะไปสู่สุคตินะคะ จะต้องมีการไปชำระบาปบุญคุณโทษที่เรา ทำมาในช่วงเวลาที่เราอยู่ในโลกมนุษย์ก่อน ว่าเราทำความชั่วใดๆมาบ้างนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็จะต้องไปอยู่ในตามขุมนรกต่างๆ ที่เราทำความผิดนั้นๆ เบื้องต้นเนี่ยนะคะทุกคนพุทธศาสนาก็จะ มีหลักในการ ถือศีลอยู่ประมาณ 5 ข้อแบบเป็นศีลเบสิกอะนะคะ ก็คือจะเป็น ข้อ 1 ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ห้ามฆ่าสัตว์ ถูกไหมคะ อทินนาทานา ห้ามลักขโมย มุสาวาทา ห้ามโกหก พูดจาส่อเสียด พูดจาเพ้อเจ้อ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ห้ามประพฤติผิดในกาม ทุกคนเห็นไหม นี่ พอพูดถึงศีลข้อกาเมก็เดินมาถึงตรงจุดนี้พอดี เคยมีคนเล่ากันขำๆนะคะว่าปัจจุบันนี้ถ้าใครตกนรกไปนะคะ ต้นงิ้วก็คือจะแบบไม่เป็นแหลมๆแบบนี้ละ เพราะว่าตอนอยู่ในโลกมนุษย์นี่ทำผิดศีลข้อนี้กัน จนแบบว่านรกไม่มีที่จะให้อยู่กันแล้วทีเดียวนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ข้อ 5 ก็คือสุราเมรยมัชฌะประมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ก็คือไม่ให้ดื่มเครื่องดื่มมึนเมาทั้งหลายอะไรประมาณนี้ อันนี้คือเบสิกของพุทธศาสนาที่ ชาวพุทธที่เราเป็นฆราวาสเนี่ยเราจะถือไว้นะคะ แล้วก็ ส่วนคนที่เขาไปถือศีลไป วิปัสสนาใช่ไหมคะที่นุ่งขาวห่มขาวนี่เขาจะถือศีล8ส่วนพระภิกษุสงฆ์ถือศีลทั้งหมด 227 ข้อนะคะ กี้บอกให้นะคะว่าบริเวณจุดเนี้ย มาเดินกลางวันนะไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ แต่สมมุติถ้าที่เนี่ยนะคะเขาเปิดให้เข้ากลางคืนนะ แล้วกั้นพื้นที่ตรงนี้เอาไว้นะคะทุกคนมาเดินกลางคืนนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะคะ ทุกคนเห็นป้ายนี้ไหมที่เขียนว่าพระมาลัย พระมาลัยคือใครพระมาลัยก็คือ เอาแบบให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะคะจริงๆข้อมูลมีเยอะมากกว่านี้ เป็น สาวกองค์หนึ่งของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่ามันก็มีบางกระแสเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีตัวตนจริงๆหรือเปล่า เป็นพระสงฆ์เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าที่ลงไปโปรดสัตว์ในนรกได้นะคะประมาณนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะคะว่าจุดนี้เนี่ยโอ้โฮถ้ามาเดินกลางคืนนี่ถ้าจะ ใช้ได้อยู่เลยนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าทางวัดเขามีการจัดตรงนี้หรือเปล่านะคะ เสร็จตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวกี้ขออนุญาตเดินมาตรงตามทางเดินนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงบริเวณจุดของหลวงพ่อใหญ่นะคะ พระพุทธรูป องค์ใหญ่ของวัดม่วงนะคะที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของที่นี่นะคะ จริงๆเราเดินไปทางขวามือได้ จุดที่มีเต็นท์เขียวๆเมื่อสักครู่นี้ แต่กี้เลือกจะพาทุกคนเดินมาตรงนี้เพราะว่า กี้เห็นลักษณะตรงนี้มันเป็นทางเดินไปได้แหละ แต่มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่หรอกนะคะแต่มันจะทำให้เราเห็นต้นหมากรากไม้เก่าๆไม้ประดับที่เขาปลูกตกแต่งเอาไว้เนี่ย แล้วก็คาดการณ์ว่าจริงๆตรงนี้มันต้องเดินได้ นะคะแต่ว่าด้วยเวลาที่ผ่านไปเนี่ยพื้นมันอาจจะไม่ค่อยแบบเนี่ยเห็นไหมคะทุกคนพื้นมันจะแบบ มีโหย่งๆนิดนึงนะคะถ้าแข้งขาไม่ดีผู้สูงอายุก็ไม่แนะนำให้เดินแต่กี้ก็เดินเข้ามาได้เพราะมันมีทางเดินนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญบางอย่างอะนะคะไม่งั้นจะไม่มีทางให้เราเดินได้หรอกเพราะถ้าเขาไม่ให้เดินมันจะไม่มีทางให้เดินถูกไหมคะ อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเหมือนแบบเป็นการเดินเพื่อที่จะไปสู่องค์พระใหญ่ นะคะแต่ตอนนี้เหมือนทางมันก็จะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะทุกคนว่าจริงๆแล้วตอนแรกกี้คิดว่ากี้จะไปวัดสตือ นะคะแล้วไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะคะวน เลี้ยวรถผิดนะคะ ทำให้ได้มาที่นี่แต่จริงๆก็เป็นความตั้งใจว่าอยากจะมากราบ หลวงพ่อใหญ่ที่นี่อีกสักครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ทุกคนเห็นหลวงพ่ออยู่ทางด้านซ้ายมือเราไหม เดี๋ยวกี้จะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกราบหลวงพ่อใหญ่กันค่ะทุกคน ไปค่ะ ค่อยๆตามมาเลยนะคะทุกคน ก่อนอื่นเนี่ย ในขณะที่เรากำลังเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ กี้จะขออนุญาตพูดถึงประวัติของวัดม่วงสักนิดหนึ่งนะคะ สักนิดหนึ่งนะคะ ไม่มาก เพราะว่า จริงๆข้อมูลเหล่านี้เราสามารถที่จะเซิร์ชหาได้ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะคะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่จะต้องพูดทุกครั้งเวลาที่เราจะต้อง พานำเที่ยวในสถานที่ต่างๆ แล้วให้เราได้รู้ว่า ที่มาที่ไปของสถานที่แต่สถานที่เนี่ยคืออะไร องค์ใหญ่มากทีเดียวทุกคน กี้จะเห็นภาพของหลวงพ่อท่านเนี่ยอยู่ตามในโซเชียลนะคะ แต่จะเป็นการถ่ายจากทางด้านหลังขององค์ท่าน เพราะอ่างทองจะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นนานะคะ แต่บอกเลยนะคะว่ามีการบูรณะหลายจุดเลยนะคะ คือจริงๆเรียกว่าบูรณะไม่ได้ เรียกว่าเป็นการสร้างเพิ่มพัฒนาวัดดีกว่า เพราะอันนี้มันเป็นลักษณะของการสร้างขึ้นใหม่ด้วยนะคะทุกคน ก็อย่างนี้ค่ะทุกคน หลวงพ่อใหญ่นะคะ มีชื่อเต็มๆว่า พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญนะคะ พระพุทธรูปปางมารวิชัย มีขนาดหน้าตักกว้าง 63 เมตร สูง 95 เมตร พุทธลักษณะสีทองอร่ามตาสามารถมองเห็นความงดงามได้จากระยะไกล ตั้งอยู่ที่ เลขที่ 6 ตำบลหัวสะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ อยู่ห่างจากอำเภอเมืองประมาณ 8 กิโลเมตร นะคะ สันนิษฐานว่าเป็นวัดล้างมาก่อนค่ะทุกคนนะคะ ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย หรือในราวพุทธศักราช 2230 ตั้งอยู่แขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ซึ่งเคยเป็นเมืองหน้าด่านที่มีความเจริญรุ่งเรือง พอต่อมาในปีพุทธศักราช 2310 กรุงศรีอยุธยาที่เสียแก่พม่า พม่าก็ได้เผาบ้านเมืองวัดวาอาราม และก็พระพุทธรูปเป็นจำนวนมาก มันก็จะหลงเหลือแต่ซากปรักหักพังนะคะ วัดวาอารามพระพุทธรูปที่อยู่บนเนินต้นไม้เนี่ยที่ถูกเผาเนี่ยนะคะ เขาจะถูกเก็บไปไว้ตามเนินต้นไม้เป็นจำนวนมาก ทีนี้ภายหลังเนี่ยนะคะ หลังจากที่พระครูวิบูลย์อาจารคุณ หรือว่าหลวงพ่อเกษมอาจารสุโภนะคะ ได้ปักกฎธุดงค์ ก็เห็นว่าบริเวณนี้เป็นวัดร้าง จึงได้เกิดนิมิตเห็นองค์หลวงปู่ ก็เลยมีการสร้าง เริ่มมีการเหมือนกับสร้างวัดนี้ขึ้นมาค่ะทุกคน ก็พูดง่ายคือเหมือนกับว่าแต่เดิมตรงนี้เป็นวัดร้างมาก่อนถูกป่ะ แล้วหลวงพ่อเกษมท่านปักกฎแล้วก็นิมิตเห็นนะคะ ก็เลยมีการมาสร้างวัดนี้เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคนนะคะ ทีนี้ต่อมาเนี่ย ในปีพ.ศ. 2526 เนี่ย หลวงพ่อเกษมก็ได้มีการร่วมกับชาวบ้านนะคะ เหมือนกับรับบริจาคอะค่ะนะคะ ตั้งบริจาคแล้วก็ทำบุญ ร่วมกันในการก่อสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้ขึ้นมานะคะ อีกในหนึ่งก็เพื่อเป็นการ น้อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ของเราด้วยนะคะ ประมาณนี้ ถือว่าหลวงพ่อใหญ่เนี่ยนะคะ ทุกคนเป็นพระพุทธรูป ที่สูงที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้ค่ะทุกคน ทำไมกี้ถึงใช้คำว่าสูงที่สุด ทำไมไม่ใช้คำว่าใหญ่ที่สุด คือจะพูดยังไงดีคะทุกคน คือเวลาที่เขามีการบอกว่าองค์ใหญ่หรือองค์ไม่ใหญ่เนี่ย กี้เคยบอกไปแล้วว่า ถ้าเราไปบอกว่าองค์ใหญ่ ก็จะมีคนมาถามว่า ใหญ่แค่ไหน ใหญ่ยังไง ก็มาเถียงกันอีก สรุปก็คือเอาเป็นว่าสูงที่สุดดีกว่านะคะ เพราะณปัจจุบันนี้สูงที่สุดยังไม่มีใครสูงเท่าที่นี่ ตอนแรกกี้เข้าใจว่าที่วัดปากน้ำภาษีเจริญอะ สูงกว่าที่นี่ แต่ที่นี่ยังสูงอยู่นะคะ สูงถึง 93 เมตร แล้วส่วนใหญ่เวลาที่คนมาที่วัดนี้นะคะทุกคน จุดหนึ่งที่ทุกคนจะต้องมาเลยคือบริเวณปลาย เนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยนักท่องเที่ยวกำลังเดินไปต่อแถวเนี่ยเห็นปะเมื่อกี้กี้ไปมาละ เอามือไปแตะที่ปลายพระกรขอพรกับหลวงพ่อใหญ่ท่าน ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะทุกคน ขอในการงานต่างๆนั่นแหละก็ใครมีโอกาสก็ขอให้ได้มาแล้วกัน สำหรับวันนี้กี้ก็ดีใจที่ได้มานะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาอ่างทองก็อย่าลืมมาที่วัดม่วงค่ะ สวัสดีค่ะ